สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับหรือชาวราศีสิงห์เราลองมาดูกันคลิปนี้ครับผมเป็น ทำคลิปข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาในเส้นทางสนามพลังงานของตัวคุณหรือสิ่งที่จักรวาลกำลังเหวี่ยงมาให้คุณหรือพลังงานของตัวคุณเนี่ยนะครับจะดึงดูด สัญญาณดีๆหรือข่าวดีๆที่จะเข้ามาอาจจะเป็นข้อความการ guideline ให้กับคุณนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ผมอ่านไพ่ในเชิงของพัฒนาตัวเองในเชิงของจิตวิญญาณนะครับดังนั้นอยากให้คุณรับพลังงานดีๆไปผม ฝึกมาแล้วนะครับว่าเมื่อเราอยู่ในพลังงานดีหรือ mindset ดีๆหรือ เขาเรียกว่าฝึกสมาธิหรือพยายามจดจ่ออยู่ในสิ่งดีๆอ่ะ มันเห็นความโชคดีจริงๆนะครับดังนั้น ไพ่อะครับขึ้นมาที่มันเป็นพลังงานบวกหรือในพลังงานที่คุณ รับไปแล้วคุณ ปรับคุณเปลี่ยนหรือคุณมีความเชื่อในตัวเองนะครับถึงชีวิตที่ดีขึ้นต่างๆมันจะเป็นผลดีสำหรับคุณนะครับก็เราลองมาดูกันว่าข่าวดีนะครับสัญญาณสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาในสนามพลังงานของคุณครับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะครับ ข่าวดี สัญญาณดีๆนะครับ Desert Passage ครับ Trust their divine plan นะครับไพ่ใบแรกนะครับแน่นอนว่า Desert Passage เนี่ยมันเป็นเหมือน ไพ่นักบวชที่กำลังจะออกเดินทางนะครับกำลังจะเหมือนไป ค้นหาเส้นทางนะครับ ค้นหาเส้นทางของตัวเองนะครับไปทำในสิ่งที่ชอบไปทำในสิ่งที่ใช่ ข้อความ message คือ trust the divine plan เนี่ยคือการเชื่อใจในการนำทาง ของ divine ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นแสดงว่าสัญญาณข่าวดีของคุณอ่ะ มันคือตอนนี้เส้นทางกำลังเปิดออกมันเป็นเส้นทางที่ เหมือน จักรวาลนะครับอาจจะเข้ามามีส่วนในเส้นทางการเดินทางตรงนี้ของคุณมันอาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญมันอาจจะเป็นการตัดสินใจ ใหญ่ๆสำหรับคุณก็ได้ในการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางหรือไพ่ใบนี้อาจจะกำลังพูดถึงคุณกำลังอยู่บนเส้นทางของ Soul Journey ครับเส้นทางของจิตวิญญาณเส้นทางของ Life Purpose ของคุณหรือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณก็ได้ข่าวดีอะครับตรงนี้ผมรู้สึกว่า ในเส้นทางที่คุณกำลังเดินไปในแต่ละจังหวะในแต่ละ step ของคุณทั้งการเติบโตทั้งการเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆมากมายเนี่ย ในระหว่างทางคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะครับคุณจะได้รับการ support เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังบอกว่า ปล่อยวางความคิดครับแล้วก็ไว้วางใจในเส้นทางของตัวคุณปล่อยวางความกังวลต่างๆแล้วไว้วางใจในเป้าหมายที่คุณกำลังเดินที่คุณกำลังไปนะครับ สัญญาณข่าวดีครับ สัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามา Rainbow Blessing ครับ Blessing are showering your light ครับ Rainbow Blessing มันคือพร มันคือปาฏิหาริย์มันคือความโชคดี มันคือสิ่งดีๆ มันเป็นไพ่ที่เหมือนคุณออกมาจาก บ้านออกมาจากถ้ำอะครับ ดังนั้นเนี่ยข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆ มันไม่ได้อยู่แค่คุณอยู่ในสถานที่ที่เดิมอะ แต่ความโชคดีสัญญาณสิ่งดีมันอาจจะมาพร้อมกับการที่คุณ ตัดสินใจ ออกไปใน พื้นที่ที่คุณไม่รู้จัก ออกไปในสิ่งที่คุณไม่รู้จัก ออกไปในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยลอง แต่คุณอยากจะลองดูนะครับ Rainbow Blessing มันคือพร มันคือความปรารถนา ดังนั้นคุณขอพรอะไรอยู่ในเส้นทางชีวิตของคุณ คุณจะได้มา Blessing are showering your light คือพรอะ มันกำลังอาบในเส้นทางชีวิตของคุณอยู่ มันคือสิ่งดีๆ มันอยู่รอบๆตัวคุณ ขอแค่คุณ เห็นมันให้ได้ ดังนั้นข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆ บางคนถ้ากำลังตัดสินใจ ในเส้นทางชีวิตของคุณอยู่ว่าเฮ้ยเส้นทางนี้ใช่หรือไม่ใช่ ในไพ่สองใบนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคือเส้นทางที่ ทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆ แต่แน่นอนว่าสิ่งดีๆอ่ะ หรือความโชคดีหรือปาฏิหาริย์ มันอยู่ที่มุมมองของตัวคุณด้วยว่าคุณมองสิ่งเล็กๆเป็นความโชคดีได้ไหมคุณมอง เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเป็นความโชคดีได้ไหมนะครับ สัญญาณสิ่งดีๆข่าวดีที่กำลังเข้ามาในเส้นทางสนามพลังงานชีวิตของคุณครับ Empress ครับ Reflect and Redirect your energy ครับไพ่ใบนี้คือทางตัน แต่ทางตันเนี่ยมันทำให้คุณได้เห็นอีกเส้นทางหนึ่งมันเปิดออกก็ได้ Reflect and redirect your energy เนี่ยคือ บางครั้งอ่ะ reflect คือภาพสะท้อนคือผลสะท้อนใช่ไหมครับ บางครั้งเส้นทางที่เราเดินหรือสิ่งที่เราเจอมันคือสิ่งที่กำลังสะท้อนมุมมองของเรากำลังสะท้อนปัญหาที่เราเจออยู่ในภายในนะครับ ดังนั้นในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่า คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเจอทางตัน หรือเจอปัญหาหรือเจอทางออกไม่ได้ ผมรู้สึกว่าคือการกลับมาอยู่กับความสงบสักพักหนึ่งนะครับ กลับมาลองคิดวิเคราะห์ทบทวนสักพักหนึ่ง ถ้าคุณคิดวิเคราะห์หรือความคิดของคุณมันเป็นพลังงานลบหรือมันเป็นทางตันอีก ลองเชื่อใจสัญชาตญาณของตัวคุณดู ถามออกไปเลยครับว่า คุณจะต้องดำเนินการในเส้นทางไหนนะครับ หรือต้องใช้วิธีการไหน คำตอบอาจจะออกมาเลยหรือยังไม่ออกมาก็ได้ แต่ให้คุณถามไปก่อนครับ มันการถามหรือการตั้งคำถามเนี่ยมันคือการที่ทำให้คุณ ได้ฝึก การได้ยินเสียงภายในของตัวคุณหรือ intuition ของคุณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูการสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามานะครับในเส้นทางพลังงานชีวิตของตัวคุณ ปรับ energy ใหม่ ปรับพลังงานของตัวคุณเองใหม่ ถ้าคุณอยู่ในพลังงานของ ขึ้นความถี่ของความมั่นใจละเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับในตัวเองในงานในสิ่งที่กำลังทำว่ามันจะดีขึ้นในอนาคตเนี่ย คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเหมือนกันครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับที่กำลังเข้ามาในเส้นทาง ชีวิตของคุณ Archangel ครับมีอะไรอยากจะบอกกับคุณ Knight of Earth ครับ Loyal Dedicate Honorable แล้วก็ Kind Time to buckle down and get things done Honor your commitment and a guardian angel ครับ Knight of Earth เนี่ย คือ ด้วยความที่มันเป็นไพ่ Knight of Earth นะครับการกระทำหรือการตัดสินใจสิ่งต่างๆหรือการทำหรือการออกเดินทางเนี่ยของคุณมันต้องใช้ ความมั่นคง อย่ารีบ ไม่ต้องรีบด้วยชาวราศีสิงห์คุณอาจจะเป็นคนที่ อยากทำอะไรคือทำเร็วหุนหันพลันแล่นเนาะดังนั้นเนี่ยในไพ่ใบนี้อาจจะขึ้นมาเพื่อบอกกับคุณว่าค่อยๆเรื่อยๆมั่นคงแล้วมันจะเห็นผลลัพธ์หรือ result อะครับที่มันเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมานะครับ Take time buckle down เนี่ยมันคือจังหวะของการ slow slow อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆอาจจะเข้ามามันอาจจะเป็นตอนนี้คุณกำลังวางแผนชีวิตวางแผนการงานวางแผนธุรกิจวางแผนการเติบโตหรืออยากจะ ไปลงทุนในบางสิ่งบางอย่างลงทุนในตัวเองลงทุนในเงินให้มันงอกเงยออกมาแต่มันคือเวลาที่คุณอย่ารีบ ค่อยๆจัดการสิ่งต่างๆให้มันสำเร็จไปทีละอย่างก็ได้นะครับค่อยๆเคลียร์ไปทีละอย่าง ไพ่วันนี้อาจจะพูดถึงการจัดการลำดับความคิดหรือความสำคัญในชีวิตของคุณก็ได้ งานไหนสำคัญคุณทำก่อนงานไหนสำคัญไม่มากคุณทิ้งไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาจัดการทีหลังนะครับไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงความสำเร็จ แบบมั่นคงในระยะยาวก็ได้ครับหรืออาจจะพูดถึง Knight of Earth เนาะอาจจะพูดถึงเรื่องของเงินนะครับอาจจะมีเงินลงทุนอาจจะมีเงินเข้ามานะครับในเส้นทางหรืออาจจะเป็นการ support สนับสนุนก็ได้นะครับ Archangel ครับอยากจะบอกอะไรถึงข่าวดีที่กำลังเดินทางมาในเส้นทางชีวิตของคุณ Seven of Water ครับเลือกจินตนาการความฝันเป้าหมาย A complex decision the need to do research stop procrastinating ครับไพ่ใบนี้คือตัวเลือกการตัดสินใจแน่นอนมันมีอารมณ์มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมันมีความฝันมันมีไอเดียเยอะแยะมากมายที่คุณอยากจะทำ ในความคิดของคุณคุณอาจจะมีหลากหลาย สิ่งมันอาจจะเป็นทั้งความคิดที่คุณขอพรไปเยอะแยะมากมายแต่มันยังไม่เกิดขึ้นสักอย่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณขอกระจัดกระจายคุณขอเยอะ เทคนิคการใช้กฎแรงดึงดูดหรือการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอทีละอย่างและให้มันละเอียดที่สุดอยากเจอสมมติคุณขอคู่เนาะคู่ของคุณ ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงคุณต้องแจกแจงรายละเอียดให้ชัดเจนว่าคู่ของคุณรูปร่างส่วนสูงอายุสีผิวสีตาผมนะครับหรือการศึกษาลักษณะนิสัย เขียนมันครับ เมื่อคุณไปขอพรคุณเอาสิ่งนี้แหละครับ ไปขอการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพหรืออะไรต่างๆมันก็คือการสั่งความปรารถนาออกไปกับจักรวาล หน้าที่ของคุณคือการขอให้ละเอียดที่สุดและหน้าที่ของคุณคือการใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดสังเกตสัญญาณว่าเฮ้ยคุณได้เจอคนนั้นยังได้เจอสิ่งที่คุณขอยังหรือสังเกตสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่คุณขอแล้วหรือยังและที่สำคัญเลยคือการปล่อยวางผลลัพธ์ มีความเชื่อว่าคุณจะได้มันแต่คุณไม่คาดหวังว่าเมื่อไหร่การเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นเมื่อไหร่พรที่ขอจะเข้ามามันทำให้คุณสูญเสียพลังงานไปครับและจักรวาลจะมองว่าคุณเนี่ยไม่เชื่อใจในตัวเองหรือไม่เชื่อใจในกฎจักรวาลต่างๆนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย <coughs> Seven of Water ครับสำหรับผมเนี่ยให้ความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงก็ได้สำหรับบางคนขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ Seven of Water เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบ การตัดสินใจอาจจะเป็นไอเดียที่มันผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายของคุณก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามีสัญญาณข่าวดีอะไรที่กำลังเข้ามาในเส้นทางสนามพลังงานชีวิตของคุณ ผมใช้ไพ่จิตเดิมแท้นะครับเป็นไพ่ไทย ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ โอ้ แต่กระดาษมันไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่ กระดาษมันอ่อนมันก็เลยแบบ <laughs> ยากนิดนึง สัญญาณข่าวดีครับ ที่กำลังจะเข้ามาในสนามพลังงานชีวิตของคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ มีสับสนครับ conflict ครับแน่นอนครับว่าคุณ อาจจะลังเลอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเส้นทางที่คุณเจออยู่ตอนนี้เนี่ยครับมันเหมือนทางตันบางคนเจอทางตัน บางคนเจอความสับสนในชีวิตเยอะแยะมากมายที่ต้องเลือกที่ต้องตัดสินใจ ในไพ่ใบนี้เนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่าการเชื่อการฟังสัญชาตญาณของตัวคุณนะครับหรือการไว้วางใจว่าเฮ้ยลองไปทำดู ลองไปเสี่ยงดู แน่นอนว่าชีวิตของเราหรือการลงทุนหรือการที่เราตัดสินใจออกไปในสิ่งที่เราไม่รู้อ่ะมันต้องใช้ความกล้ามากๆมันต้องใช้การเสี่ยงมากๆแล้วก็จะต้องมั่นใจในตัวเองมากๆด้วยว่าคุณจะจัดการได้เหมือนบางคนอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเนาะแล้วคุณลาออกจากพนักงานประจำมา แต่ คุณนะครับไม่สามารถที่จะเอาชนะเขาเรียกว่าความขี้เกียจของตัวเองได้หรือ ไม่สามารถที่จะกระตุ้นตัวเองให้ทำได้อะดังนั้นมันก็อาจจะไม่สำเร็จก็ได้ดังนั้นเมื่อคุณเลือกที่จะไปทำสิ่งใหม่ที่มัน เปลี่ยนจากนิสัยหรือรูปแบบชีวิตเดิมเนี่ยคุณจะต้องอาศัยความอดทน มากๆด้วยนะครับสิ่งใดจะเข้ามาครับข่าวดี การเกิดใหม่ Rebirth นะครับไพ่ตรงนี้เนี่ยการเกิดใหม่ Rebirth มันก็อาจจะเป็นพรเป็นปาฏิหาริย์หรือคุณอาจจะได้รับสิ่งดีๆที่คุณขอไปก็ได้ในเส้นทางชีวิตของคุณบางคนขอลูกบางคนขอ ให้ได้รับแบบโปรเจกต์ดีๆนะครับให้ได้รับข่าวดีเนาะหรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นในเรื่องราวของ ชิ้นงานผลงานหรือคุณอาจจะคลอด ธุรกิจใหม่หรือคุณอาจจะคลอด Product โปรเจกต์ใหม่หรือคุณอาจจะคลอดไอเดียใหม่ๆนะครับหรือบางคนก็อาจจะเป็นสัญญาณข่าวดีของ เนี่ยนะครับลูกเนาะคลอดบุตรหรือเป็นข่าวดีนะครับในเรื่องของงานใหม่ ที่มันอาจจะเข้ามานะครับเป็นแบบเป็น trainee ใหม่หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนเนาะการเรียนในคณะต่างๆก็ได้ ถามว่าความสับสนนะครับมันเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วนะครับสิ่งที่คุณทำได้เลยคือเชื่อใจนะครับในเส้นทางที่คุณกำลังทำกำลังเดิน ข่าวดีครับที่เข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ มีอะไรวิวัฒนาการ evolution นะครับไพ่ใบนี้คือ วิวัฒนาการคือการอัปเกรดตัวเองแล้วกันนะครับในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าการอัปเกรดมุมมองของคุณหรือการวิวัฒนาการความเชื่อของคุณหรือการวิวัฒนาการจิตวิญญาณของคุณแน่นอนว่าความเชื่อมันคือสิ่งที่ เป็นรากฐานของสิ่งต่างๆที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของเราดังนั้นเนี่ย ไพ่ใบนี้คืออย่าหยุดการเรียนรู้ ตามยุคตามสมัยให้ทันไม่ว่าคุณจะเป็นคนในวัยไหนก็ตามอยากให้คุณ ตามยุคตามสมัยให้ทันศึกษาหาความรู้เยอะๆจริงๆครับไม่ว่าตอนนี้คุณอายุ50 40 60 70 80หรืออายุเท่าไหร่ก็ตามผมอยากให้คุณ เปิดมุมมองเปิดโลกทัศน์ครับยิ่งคุณ เสพข่าวสารดีๆที่เกี่ยวกับการวิวัฒนาการเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆคนที่ได้ประโยชน์คือตัวคุณแบบ 100% นะครับหรือไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงสัญญาณข่าวดีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของ ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับแบบงานออนไลน์เทคโนโลยีต่างๆนะครับมันก็อาจจะ ไปได้ไกล ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึง AI ก็ได้ที่อาจจะเข้ามีบทบาทมากขึ้นเนาะดังนั้นการทำงานต่างๆนะครับตอนนี้มันมี AI เยอะแยะมากมายที่ทำผมก็เจอแบบ เหมือนสามารถสร้างไพ่ด้วย AI ได้นะครับหรือสามารถให้ AI เนี่ย คิดผลงานอะไรก็ได้แล้วเราเอาไปปล่อยขายได้ดังนั้นเนี่ย คือการตามโลกให้ทันในไพ่ใบนี้ถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีคืออะไรผมรู้สึกว่าคือการที่คุณเห็นถึงช่องทางโอกาสในการสร้างรายได้ ใหม่ๆก็ได้นะครับแล้วก็มีสนุกสนานฟันครับความสนุกสนานเนาะในไพ่ใบนี้เหมือนเห็น enjoy กับชีวิตสนุกกับชีวิตมากขึ้นนะครับหรือ ในไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึง การอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวก็ได้ ข่าวดีครับสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามา ในสนามพลังงานของคุณ ไพ่จิตเดิมแท้ครับมอบความสุขครับ Bring Happiness หมายเลข 96 ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นได้ทั้งคุณมอบความรักสิ่งดีๆความสุขให้กับคนรอบข้างหรือคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาผมต้องบอกว่าในกฎของพลังงานจักรวาลหรือกฎจักรวาลมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งการให้และการรับ คุณให้อะไรคุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณให้ความสุขคุณได้รับความสุขคุณให้เกียรติคุณได้รับเกียรติคุณให้เงินคุณได้รับเงิน การให้เงินการบริจาคทาน อันนี้อยู่ในหนังสือที่ผมอ่านล่าสุดและเป็นสิ่งที่คนรวยเขาทำกัน มาตลอดคือการบริจาคเงิน เขาบอกว่ายิ่งเขาบริจาคเยอะเขายิ่งได้รับกลับมาเยอะ แต่การบริจาคของเขาอ่ะเขาไม่ได้คาดหวังว่าคนที่เขาบริจาคหรือการบริจาคหรือการช่วยเหลือหรือการให้นั้นอ่ะ จะต้องมีคนมาตอบแทนเขาเขาตัดเรื่องนั้นไปเขาตัดเรื่องการได้รับเขาเรียกว่าเขาตัดเรื่องการคาดหวังว่า จะต้องมีการตอบแทนกลับมาแต่จักรวาลจะให้เสมอมันอยู่ในกฎของการให้และการรับ give and take นะครับดังนั้น คุณอยากมีสิ่งดีๆคุณจงมอบสิ่งดีๆออกไปคุณอยากมีเวลาคุณจงมอบเวลาให้กับคนอื่นคุณอยากมีความรักที่ดีจงมอบความรักที่ดีให้กับคนอื่นคุณอยากมีโอกาสจงมอบโอกาสให้กับคนอื่นนะครับคุณอยากมีความมั่งคั่งร่ำรวยจงให้คนอื่นได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยก่อนคุณอยากมีความสำเร็จประสบความสำเร็จจงยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นให้ได้นะครับ มีความสุขเข้ามาแน่นอนมันอาจจะเป็น คนที่คุณชอบคนที่คุณรักหรือได้รับการช่วยเหลือแปลกๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับความสุขสิ่งดีๆนะครับ กังวลอีกแล้วนะครับสับสนกังวล nervous นะครับ ไพ่ใบนี้ก็อาจจะพูดถึงการที่คุณคลายความกังวลไปเนาะในเส้นทางแน่นอนว่าในเส้นทางที่คุณกำลังเดินกำลังตัดสินใจหรือการที่จะได้รับสิ่งดีๆ ความกังวลเกี่ยวกับ อนาคตความกังวลเกี่ยวกับ ว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นหรือจะมีสิ่งดีๆเข้ามามันทำให้คุณเหมือนตัดขาดกับพลังงานของความโชคดีไปดังนั้นเมื่อคุณเกิดความกังวลดึงสติของตัวเองกลับมาอยู่กับความสงบครับแล้วอาจจะได้รับสิ่งดีๆก็ได้ในไพ่ใบนี้อาจจะเป็นการแนะนำนะครับให้กับคุณ เดี๋ยวขอมาดูในไพ่ทาโร่นะครับสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆใดที่จะเข้ามาหาคุณ ข่าวดีที่กำลังอยู่ในเส้นทางของคุณนะครับ เรื่องการงานนะครับข่าวดีเรื่องการงานมีไหมนะครับลองมาดูกัน Ace of Swords ครับ ความวุ่นวายใจในเรื่องของการงานนะครับ หรือตรงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของข่าวดีในเรื่องของการงานเนี่ย คือปัญหาต่างๆจะได้รับการคลี่คลายนะครับ การขัดแย้งกันอะไรต่างๆที่มันเข้ามานะครับ หรือการ พูดถึงผลประโยชน์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันจะผ่านไปนะครับ นี่เลย Four of Swords ผมรู้สึกว่าในไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือการตัดสินใจแล้วแหละ ถ้าคุณอยู่ในงานที่คุณไม่มีความสุขอะมันถึงเวลาที่ต้องออกเดินทางแล้วจริงๆ เหมือนไพ่มันกำลังบอกว่าคุณไม่ได้มีความสุขกับงาน เจอปัญหากับงาน มีความเครียดกับงาน มันจะมีคนหยิบยื่นโอกาสมา มันมีการแข่งขันสูงมากๆในงานนะครับ ดังนั้นในเรื่องของงานของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าทุกข์ใจเนาะ ไม่ชอบงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้เนาะคุณมีแผนที่จะปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ มันอาจจะเป็น สัญญาณบางอย่างก็ได้ถึงข่าวดีที่คุณอาจจะได้รับในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เส้นทางใหม่เกี่ยวกับงานของคุณนะครับ ข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินนะครับ มีไหม The Sun ครับ ความสุข เงินที่มันเจริญเติบโตงอกงาม ธุรกิจที่มันเจริญเติบโตงอกงามนะครับ หรือความสุขในการใช้เงิน ความสุขในการได้รับเงิน แล้วก็ Two of Cups มีคนนะครับเปย์คุณในเรื่องของเงิน ข่าวดีคือมีคน หลงไหลคุณ มีคนอยากจะเลี้ยงคุณ มีคนอยากจะเปย์คุณ หรือกับการคุณเปย์คนอื่นนะครับ หรือไพ่ใบนี้คือการสู่ขอ คือการมั่นหมายอะไรต่างๆ ก็ได้ที่เกี่ยวกับเงินใช้เงินเนาะ หรือไพ่ใบนี้ Two of Cups อาจจะเป็นกฎแรงดึงดูด คุณอาจจะกำลังใช้กฎแรงดึงดูด ดึงดูดเงินในจำนวนเงินที่คุณต้องการนะครับ อยู่ก็ได้ High Priestess ครับ High Priestess คือพลังจิตครับ High Priestess คือญาณหยั่งรู้ปัญญาญาณหรือโลกภายในพลังงานภายในของเราทั้งหมด ดังนั้น สัญญาณข่าวดีในเรื่องของการเงินเนี่ยผมเชื่อว่าคุณอยากได้เงินมากขึ้น คุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น คุณมีช่องทางให้เงินเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำในมิติของพลังงานเลยคือการใช้กฎแรงดึงดูด การใช้ความไว้วางใจ แล้วก็กฎแห่งการกระทำทำตามเป้าหมาย ทำตามสิ่งที่คุณปรารถนาให้อย่างเต็มที่และดีที่สุดนะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับในเรื่องราวของความรักมีไหมนะครับ Emperor นะครับความรักความสัมพันธ์ ตรงนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือคนที่โตคุณนะครับ หรือคู่คนที่โตกว่าคุณก็ได้ หรือมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าให้การสนับสนุนคุณก็ได้ แล้วก็ The Tower ถ้าความสัมพันธ์ของบางคนมันไปต่อไม่ได้แล้ว มันอาจจะถึงเขาเรียกว่าจุดสิ้นสุดเพื่อการเริ่มต้นใหม่ หรือไพ่ใบนี้นะครับ ปัญหาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องใช้การแก้ไขโดยการพูดคุยกันนะครับ หาทางออกร่วมกันครับ อย่าใช้อารมณ์ต่างๆ แล้วก็เป็น Nine of Coins Nine of Coins อาจจะพูดได้ถึงมีคนเข้ามา มี energy มีพลังงานของคนที่เป็นชาวราศีเมษหรือชาวราศีธาตุไฟครับ หรือชาวราศีธาตุดินต่างๆเนี่ยที่จะเข้ามาในสนามพลังงานของคุณก็ได้ คนคนนี้อาจจะเข้ามาติดต่อในเรื่องราวของการงานก่อนธุรกิจก่อนนะครับเราอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่างๆ ไปก็ได้ หรือในเรื่องราวของความรักมันอาจจะเป็นความรักในตัวคุณที่อาจจะไปโฟกัสจดจ่อในเรื่องของงานมากขึ้น กว่าเดิมก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูสัญญาณนะครับที่ Angel นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณนะครับ ถึงข่าวดีในเส้นทางที่อาจจะเข้ามาขอ Angel ครับเทวดาประจำตัวของคุณนะครับ มอบข้อความ message ข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับให้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยครับ มันมีคำว่าหมายเลข 11 เนาะ Angel of Crescent นะครับไพ่ใบนี้คืออาจจะเป็นญาณทิพย์ สัมผัสทิพย์หูทิพย์หรือญาณทัศนะต่างๆของคุณนะครับ แล้วก็เป็นหมายเลข 11 ด้วย ต้องบอกว่าคุณได้รับการช่วยเหลือ หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ดังนั้นคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับ แล้วก็ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องของ intuition ของคุณด้วยครับว่าให้เชื่อใจ intuition ของตัวคุณเองนะครับ หรือข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆ มันจะมาจากการรับรู้ของตัวคุณ การสังเกตเห็นสิ่งดีๆ รอบๆตัวคุณเนี่ยหรือ สำนึกรู้คุณของสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะเป็นพลังงานให้คุณได้ดึงดูดกับสิ่งดีๆเข้ามาด้วยครับ แล้วก็มีหมายเลข 19 Angel of Family แน่นอนว่ามันเป็นครอบครัว มันเป็นความรัก มันเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นความสุขนะครับ เนี่ยถ้าคุณดูเนาะ Angel ต่างๆ วิญญาณบรรพบุรุษต่างๆ ของคุณอยู่รอบข้างคุณอวยพรอวยชัยให้กับคุณให้กับความสำเร็จต่างๆ ในไพ่ใบนี้มันมีไพ่ของคนท้องขึ้นมาถึง 3 ใบ แล้วก็เป็นไพ่เด็กขึ้นมาด้วยเนาะ อาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือการได้รับข่าวดีของการ คลอดบุตร หรือข่าวดีในเรื่องของบุตร อาจจะเป็นบุตรเรียนต่อนะครับ บุตรให้โชค ผมเหมือน เมื่อคุณมีเด็กเด็กอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของข่าวดีหรือสัญญาณสิ่งดีๆนะครับ ที่จะเข้ามาหาคุณก็ได้ เดี๋ยวผมขอใช้ไพ่จิตเดิมแท้นะครับ เป็นการ guideline แนะนำให้กับคุณ เป็นไพ่ message ข้อความครับ ให้กำลังใจนะครับ เธอให้คำปรึกษาให้ความเข้าใจ แนะนำช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับทุกคนที่อ่อนล้า หมดแรงทุกข์ใจหรือไม่มีความสุข ไม่มั่นใจในการทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตแบบมีความหมายได้อีกครั้ง วันนี้ฉันอยากให้ความช่วยเหลือ ให้ความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจทุกคนกับปัญหาที่เข้ามา ฉันพร้อมสนับสนุนให้กำลังใจเสมอ เพราะฉันเชื่อว่าเมื่อใดที่ฉันได้ช่วยเหลือใคร ฉันก็จะได้รับความสุขนั้นกลับมา มีพลังเกิดขึ้นในใจ และให้ฉันทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันคือการแบ่งปันอะ เนี่ยมันการมอบความสุขนะครับ ดังนั้น สิ่งดีๆมันจะเข้ามาจากการที่คุณแบ่งปันความสุขออกไป จริงๆ ทุกอย่างที่คุณทำแบบมีความสุขโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องตอบแทนคุณ คุณให้เงินใครไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะต้องตอบแทนคุณ คุณให้กำลังใจใคร คุณไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะต้องขอบคุณคุณ คุณแค่รู้สึกด้วยจิตของคุณว่าคุณอยากช่วย คุณอยากแบ่งปันเท่านั้นเลยครับ จริงๆ ให้จิตของคุณแบบ อิ่มเอิบเติมเต็มเวลาที่คุณได้แบ่งปันช่วยเหลือออกไป ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณให้กำลังใจตัวเองได้แล้ว คุณ self love ในตัวเองได้เต็มที่แล้ว ส่งต่อความรักสิ่งดีๆออกไปในรูปแบบที่คุณสามารถทำได้นะครับ และข่าวดีต่างๆ มันก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเอง ก็น่าจะประมาณนี้เลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการสนับสนุนทุกดาว ทุกการ donate ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ